กวางกมลชนกปลื้มใจน้องเนยแสดงชุดโขนครั้งแรก เป็นอีกนักแสดงรุ่นใหญ่ที่อยู่ในวงการมานานนับสิบปีกับหลายผลงานสำหรับกวางกมลชนกดารานักแสดงชื่อดังที่ตอนนี้มีลูกถึงสองคนแล้ว โดยมีลูกชายหนึ่งคนและลูกสาวอีกหนึ่งคน ซึ่งตอนนี้ก็โตกันเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว แถมยังมีหน้าตาทั้งหล่อทั้งสวยเหมือนคุณพ่อและคุณแม่อีกด้วย แถมเรียนเก่งอีกต่างหาก ล่าสุดคุณกวางกมลชนกได้เผยภาพลูกสาวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพที่น้องเนยได้แต่งชุดไทยเต็มยศ ที่กำลังทำการแสดงชุดโขนครั้งแรก โดยคุณแม่กวางก็ได้ระบุแคปชั่นว่า น้องเนยกับการแสดงโขนครั้งแรกในชุด หนุมานจับนางสุพรรณมัจฉา ชีวิตคิดบวกของกวางกมลชนก มาชมภาพน้องเนยกำลังแสดงเลยค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ